ครับไอเสีย ไม่รั่วแล้วนะครับ ซีลกั้นวาล์ว เข้าแบบง่ายนะครับ ประกอบกระเดื่องวาล์วก็ มีหกเหลี่ยมล็อกตรงนี้อย่าลืมแหวนกัน กันรุนตัวนี้นะครับเนี่ย แหวนจะใส่ใส่แล้วมันจะแน่นนะนะ จะไม่ขยับด้านข้างได้ แล้วก็ล็อก หกเหลี่ยม แหวนแบบนี้นะต้องใส่นะครับ เจอไหมครับ ครับ สลักแกนกระเดื่องวาล์วจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แกนไอเสีย แกนไอดี แกน แกนไอดี ก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมล็อก ด้านบนนะครับ แกนไอเสียก็เอาที่มีเกลียวสำหรับเอาไว้ดูดเนี่ย ไว้ด้านนอก ก็จะมีประกับนะครับ ประกับแบบนี้ ประคองอยู่ เห็นปลายไหม เห็นปลายตรงนี้นี่นะครับ เห็นรอยไหม เอาเกลียวไว้ด้านนอกนะ เดี๋ยวจะงง เดี๋ยวจะลืม ถอดมาหลายวันแล้ว ประกอบกลับไม่เอา ถ้าด้านโน้นมันจะตันแบบนี้นะ เพราะว่านี่มันเอาครีมจับออกได้นี่ ถ้ามันไม่ออกก็เอาเกลียว เกลียวดึงออก จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ได้ลูกสูบมาแล้วนะครับ ไซส์ห้าสิบ ไซส์เดิมเป็น standard ก็ห้าสิบเอ็ดมิลนะครับ standard ของ shooter หนึ่งร้อยสิบห้า fi นี่นะครับกล่อง ไซส์หนึ่ง ก็จะได้ แหวนคลิปล็อก สลัก คว้านแล้วนะครับ คว้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำการประกอบ ลูกเดิม standard ห้าสิบเอ็ดมิลนะครับ นี่ลูก ลูกห้าสิบเอ็ดมิล ครับก็ประกอบเสื้อสูบฝาสูบแล้วก็ตั้ง mark เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนี้นะครับนี่ mark ที ช่องนี้แล้วก็ให้มันขนานกันนะครับ ตามขีดนี้นะครับ มาทดลองดูนะครับว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่า นี้กำลังอัดก็ อุดไม่อยู่แล้วนะครับ เติมน้ำมันเครื่อง ปิดฝาครอบวาล์วก็ ทดลองเครื่องได้แล้วนะครับ หลังจาก ประกอบเรียบร้อยแล้วก็มาเติมน้ำมันเครื่องใส่ท่อไอเสียอะไรเรียบร้อยแล้วก็ มาสตาร์ท ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ควันไม่มีแล้วนะครับ ครับ shooter ร้อยสิบห้า เอฟ ไอ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกสูบนี้ใช้ได้กับ Smash ร้อยสิบห้านะครับ shooter Smash ใช้กันได้ standard ห้าสิบเอ็ดมิล อันนี้ไซส์หนึ่ง ศูนย์จุดห้าศูนย์